เคยทำเลเซอร์มาหลายครั้งนะแรกๆฝ้าก็จางลงแต่มันไม่ได้หายถาวรค่ะรักษาบ่อยครั้งไปหน้าเราก็บางมันก็ทำให้ฝ้าขึ้นหนาขึ้นแล้วก็ดำขึ้นค่ะ เจอใครก็ทักนะคะไปทำอะไรมาหน้าดำหมองคล้ำตากแดดมาหรอยิ่งทำให้เราทุกข์ใจไปใหญ่เลยค่ะความมั่นใจที่เคยมีมามันถล่มไปหมดเลยนี่เราต้องทนอยู่กับฝ้าหนาๆอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตหรอช่วงหลังๆนะคะใครบอกว่าครีมเซรั่มอะไรดีพี่ก็กวาดมาใช้หมดเลยค่ะแต่ที่ประทับใจก็คือได้มาเจอยันฮี PremiumSerum ขวดนี้ค่ะเซรั่มหลักร้อยแต่เราได้ผู้เชี่ยวชาญจากยันฮีมาดูแลเราถึงที่บ้านสัมผัสแรกของเซรั่มนะคะมันบางเบาไม่หนาไม่หนักหน้านะคะเหมือนมีเนื้อฟิล์มบางๆมาเคลือบที่ผิวเราค่ะพี่ไม่ได้คาดหวังเลยค่ะว่าฝ้าหนาๆบนหน้าพี่เนี่ยมันจะหายหลังจากใช้ YanheeSerum สองถึงสาม สัปดาห์เท่านั้นนะคะฝ้าที่มีอยู่บนหน้าพี่อะค่ะจางลงนี่คือผิวหน้าของพี่นะคะหลังจากใช้ YanheeSerum สองเดือนเห็นได้ว่าฝ้าของพี่ตอนนี้นะคะจางลงมากๆเลยค่ะที่สำคัญนะคะมันตอบโจทย์ทุกสภาพผิวค่ะ